ในปี 1996 ถึงปี 2001 มีหลักฐานที่ยืนยันว่าเขาได้ศึกษาอยู่ที่ Bern International School ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อีกทั้งยังมีรายงานว่าคิมจองอึนได้ใช้ชื่อปลอมว่า พักอึนหรืออึนพัก ทั้งนี้เขาได้อ้างตัวเองว่าเป็นบุตรชายของนักการทูตเกาหลีเหนือ และมีรายงานว่าเขาไม่ใช่นักเรียนที่ดีมาก แต่เขามีความสนใจทางด้านศิลปะ กีฬา มากกว่าการเรียน คิมจองอึนมีความหลงใหลในบาสเกตบอล โดยเฉพาะทีมที่เขาชอบคือโคบี้ ไบรอัน และไมเคิล จอร์แดน มีเพื่อนร่วมชั้นของเขาได้เล่าไว้ว่า คิมจองอึนนั้นเขาเป็นคนที่เงียบขรึมและชอบเล่นวิดีโอเกมเป็นหลัก และนั่นเป็นชีวิตเรื่องราวสั้นในวัยเด็กของคิมจองอึนเพียงเท่านั้น แต่การปกปิดเรื่องราวของคิมจองอึนตั้งแต่วัยเด็กนั้น เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับประเทศ หลังจากที่คิมจองอึนกลับจากสวิตเซอร์แลนด์ เขาได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยคิมอิลซุงในกรุงเปียงยาง และมีรายงานว่าเขาได้ศึกษาทางด้านการทหารและเศรษฐศาสตร์เพื่อเตรียมตัวเป็นผู้นำประเทศ